สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สามร้อยห้าสิบห้ากันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่เพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมนะครับผมกติกาทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับพี่ๆถ้าหากดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับผมสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรก็นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมก็นะครับอย่าลืมนะครับผมจดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมในแต่ละ อี พี นะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะครับพี่แต่ละ อี พี ก็อาจจะมีไม่เท่ากันนะครับผมแล้วก็นะครับผมอย่าลืมนะครับสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้ก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้พี่ๆภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็เน้นย้ำในทุกๆ อี พี นะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมกันอยู่นี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็นะครับผมห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับพี่ๆก็วันนี้นะครับก็ได้ไปเช่าหาเช่าบูชาพระนะครับผมจากต่างจังหวัดนะครับผมมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมหลากหลายรายการนะครับผมมีให้เลือกนะครับทั้ง ยี่สิบห้า รายการด้วยกันนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่หมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรที่ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรกนะครับผมวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะครับถ้าหากท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสองรายการนะครับผมนี่นะครับจัดส่งให้พร้อมกันนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมลงกล้องนะครับผมให้ดูที่เหรียญ กันเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับ พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมกติกาทางช่องนะครับก็ง่ายๆนะครับผมแจ้งเป็นหมายเลของค์พระนะครับผมแล้วก็แจ้งเป็นหมายเลข อี พี นะครับ แล้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามาที่ ไลน์ แอดได้เลยนะครับผมหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมองค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์ที่สองนี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จหมายเลขสองนี้นะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อหามวลสารกันได้เลยนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผม หกร้อยบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางทุกบ้านนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขที่สองนะครับผมพระสมเด็จนะครับหกร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นปิดตานะครับผมหมายเลขสามนะครับผมรายการนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมนี่นะครับเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผม อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆฝังตะกรุดสี่ดอกเลยนะครับ หมายเลขนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้เป็นฝังตะกรุดสี่ดอกตรงด้านล่างนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ ให้ในราคานะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคานะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆเนื้อสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผมแปดร้อยบาทนะครับดูนะครับผมนิ้วมือนะครับอันนี้ฝังตะกรุดสี่ดอกตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผิวสวยงดงามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับจะอยู่ในชุดนะครับผมเครื่องรางนะครับจะมีรูปภาพเก่าแล้วก็เหรียญนะครับผมเนี่ยนะครับ เหรียญจะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นรูปภาพเก่านะครับ นี่นะครับเหมือนเป็นจะเป็นชุดรวมเครื่องรางเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขสี่นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมชุดนี้นะครับผมชุดเครื่องรางนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับนี่ก็จะเป็นรูปภาพนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผม อาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะว่ากรอบเก่ามากนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขสี่นะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผมมาพร้อมนะครับผมกับการ์ดประกาศนียบัตรที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับพี่ๆคือผมเช่ามาก็ได้มาพร้อมกันเลยนะครับผมได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นนะครับสำหรับหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นแรกนะครับผมเป็นเนื้อกระไหลทองปีสองสี่หกเก้านะครับผมวัดพญาการามจังหวัดอยุธยานะครับเหรียญนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเก้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเก้าร้อยบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับ ท่านใดชอบใจนะครับผมรีบสอบถามรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับผม อันนี้จะเป็นสองรายการนะครับผมแบ่งปันให้คู่กันนะครับพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆจะมีก็จะเป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับผมพระขุนแผนหลวงพ่อกวยแล้วก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมนี่นะครับล็อกเก็ตหลังหนุมานเชิญธงนะครับพี่ๆชุดนี้นะครับผมสององค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้คู่กันหกร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผมที่องค์ขุนแผนกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับขุนแผนนะครับผมองค์แรกในหมายเลขที่หกนี้นะครับผมคู่นี้หกร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับนี่ก็จะเป็นพระขุนแผนนะครับ ด้านหลังถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นหลังหนุมานด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ได้มาพร้อมกันก็แบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับพระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับผม รายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขหกนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆนะครับผม ดูให้ชอบนะครับพี่ๆดูให้ถูกใจนะครับผม สนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับ รีบโทรรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระขุนแผนนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นนะครับ เอ่อล็อกเก็ตนะครับพี่ๆล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะครับผม คู่นี้หกร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆ ดูนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโฆสิตารามนะครับ ดูนะครับผมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ รายการหมายเลขที่หกแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขเจ็ดครับเป็นปิดตานะครับหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับผมปิดตาองค์นี้นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ดูกันชัดๆเลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับ หลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมดูกันเลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผมได้มาสภาพพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับผม ถัดมาครับผมหมายเลขที่แปดนะครับอันนี้จะเป็นลูกอมนะครับผมกะลาแกะนะครับพี่ๆนี่นะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อน้อยนะครับผมวัดธรรมศา วัดธรรมศาลานะครับพี่หลวงพ่อน้อยนะครับ กะลาแกะราหูอมจันทร์นะครับผมนี่นะครับ มีแปะแผ่นทองด้วยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่แปดนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับอ๋อน่าจะเป็นกะลาแกะนะครับผมลูกอมกะลาแกะนะครับผมพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ ราหูอมจันทร์นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่แปดนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมอันนี้แบ่งปันให้คู่กันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขเก้านะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมสองหลวงพ่อนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นเหรียญสองหลวงพ่อนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมแล้วก็จะเป็นพระพุทธวิถีนายกนะครับผมนี่นะครับ สององค์แบบนี้นะครับผม คู่นี้นะครับผมเก้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับคู่นี้นะครับหลวงปู่ไข่แล้วก็เหรียญพระพุทธวิถีนายกนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นพระพุทธวิถีนายกเอานะครับผมอ๋อนี่ก็จะเป็นหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆเหรียญแรกนะครับผม ดูนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจท่านใดสนใจนะครับองค์นี้มีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม นี่นะครับมีห่วงเดิมด้วยนะครับพี่ๆห่วงเชื่อมนะครับ ดูนะครับผมรอยจานนะครับ คู่นี้เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผม เมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นพระพุทธวิถีนายกนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ เอ่อเก้าแล้วนะครับพี่ใน อี พี นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมมีรอยจานตรงด้านบนนี้นะครับ นี่นะครับผม เป็นที่ระลึกนะครับผมในการฉลองเรื่องสมณศักดิ์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขเก้านะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทนะครับผมสองเหรียญนะครับถัดมาครับผมหมายเลขสิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระขุนแผนนะครับผมขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สมเด็จนะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระนะครับออกมาให้พี่ได้ดูได้ชมกันนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นหมายเลขสิบนะครับ ดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม นี่นะครับ ดูเนื้อหามวลสารกันได้เลยนะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบนะครับพี่ๆดูให้ถูกใจนะครับผม ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับอักขระนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมแล้วก็เป็นหลังยันนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมีเป็นผ้าจีวรนะครับผม นี่นะครับสวยงดงามครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้หมายเลขที่สิบนะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ รายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสิบเอ็ดแล้วนะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็น สมเด็จนะครับคุณแม่บุญเรือนนะครับพี่ๆองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับสมเด็จแม่ชีบุญเรือนนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับผมคุณแม่บุญเรือนโต้งบุญเติมนะครับผมนี่นะครับ เนื้อหามวลสารนะครับด้านหลังก็จะมีเป็น ยันแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมพระสมเด็จคุณแม่บุญเรือนครับถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมเป็นรุ่นสองนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นรุ่นที่สองนะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมนี่นะครับ กรอบอาจจะมัวหน่อยนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูได้เท่านี้นะครับผม แต่ก็นะครับเห็นชัดเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่สิบสองนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาครับห้าร้อยบาทครับ ถัดมาครับผมจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ นี่นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อไปนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผม ดูนะครับผมเป็นหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อไปนะครับ ลองดูลองชมผิวกันได้เลยนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้นะครับเป็นที่ระลึกนะครับผมในปีพศสองสี่เจ็ด แปดนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผม หมายเลขนี้นะครับ รายการที่เอ่อสิบสามนะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับพี่เป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้ครับรายการนี้นะครับผมก็จะมีเป็นพระปิดตาและอีกอันนึงผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับน่าจะเป็นตะกรุดนะครับพี่ๆตะกรุดดอกเล็กนะครับผมนี่นะครับลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดเลยนะครับพี่ๆเพราะว่ากรอบเก่ามากนะครับผม สองรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาพ่อแก้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นตะกรุดนะครับผม นี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบด้วยนะครับผมพ่อแก้วนะครับ วัดเครือวันนะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมจะเป็นพระผงของขวัญครับหมายเลขสิบห้าครับรายการนี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับผม ดูนะครับสำหรับพระผงของขวัญนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆดูผิวนะครับผม รายการหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับ ถัดมาครับหมายเลขสิบหกเป็นพระผงประจำวันเกิดครับรายการนี้หกร้อยห้าสิบครับพี่ๆพระผงประจำวันเกิดนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมพระผงประจำวันเกิดนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆ ดูนะครับผมเป็นรูปใบโพนะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการที่สิบหกนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับผมอักขระอักษรหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ หกร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเอ่อพ่อทวดนะครับผมกล่องไม้ขีดหมายเลขสิบเจ็ดครับรายการนี้ก็หกร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆด้านหลังจะมีเหมือนเป็นฝังเม็ดเอ่อ ไม่แน่ใจว่าเป็นเม็ดข้าวหรือเปล่านะครับพี่แต่เป็นพ่อทวดกล่องไม้ขีดนะครับ นี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้หกร้อยห้าสิบนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับดูนะครับผมเนื้อหามวลสารใกล้ๆเลยนะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับหลังหนุมานนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะครับผมองค์นี้เปิดแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันขออภัยด้วยนะครับผมเป็นหลังยันนะครับ เอ่อเปิดแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมในงานผูกพันธสีมาปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ วัดระฆังวัดโคสิตารามนะครับพี่ๆจังหวัดชัยนาทนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผมเป็นปีสองห้าสองหนึ่งนะครับผม ในงานผูกพันธสีมานะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขสิบเก้าครับผมจะเป็นพระนางพญานะครับผมพระนางพญานะครับ หมายเลขนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระนางพญาหมายเลขที่ สิบเก้านะครับพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับกรุวัดนางพญานะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับพระมงคลเทพมุนีนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดนะครับเหรียญนี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆเป็นเหรียญถวายภัตตาหารนะครับผม หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมภาษีเจริญนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผม เหรียญถวายภัตตาหารนะครับ สวยๆเดิมๆครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อเงินน่าจะเป็นพิมพ์คอ แอล นะครับพี่เขย่านะครับผมมีเป็นกริ่งอยู่ด้านในด้วยนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้ครับผมองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับ ดูนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยงดงามครับผมดูนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระสังกัจจายนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพระสังกัจจายเนื้อผงเกสรนะครับผมองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่สำหรับพระสังกัจจายเนื้อผงเกสรนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับ อ๋อเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะครับผมองค์นี้เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเปิดให้ในราคาแบ่งปันนะครับท่านที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมสนใจนะครับรีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมอย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขด้วยนะครับผมองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็อย่าลืมแจ้งเป็น อี พี กันด้วยนะครับพี่ๆสังเกตชื่อ อี พี ง่ายๆก็ตรงคลิปวิดีโอเลยนะครับผมตรงชื่อคลิปวิดีโอเลยนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อทวดเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับผมพิมพ์หน้าผากสีเส้นนะครับผมนิยมนะครับผมพิมพ์หน้าผากสีเส้นนิยมนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับผมเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมพระครูวิสัยโสพลนะครับผมพระครูวิสัยโสพล หลวงปู่ทิมนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับองค์นี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับหมายเลขนี้เลยนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมองค์นี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับองค์นี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้แบ่งปันนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมดูนะครับ มีรอยจานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพ่อกวยองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้แล้วนะครับผมรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผม และถัดมานะครับผมหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับแต่นี้จะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมรุ่นแรกนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมนี่นะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมนี่นะครับมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพ่อกวยนะครับขององค์นี้นะครับผิวสวยสดงดงามเลยนะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมปิดได้ปิดให้นะครับพี่ไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบห้านี้นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมที่ห่างหายกันไปหลายวันนะครับหลังจากนี้ก็จะกลับมานะครับผมลงให้ดูพี่ๆให้พี่ๆได้รับชมรับดูกันนะครับผมเป็นทุกๆวันกันแล้วนะครับผมวันละหนึ่ง อี พี นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ